ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนนะครับ เนื้อหาต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นการสปอยนิยายเล่มที่ สี่ จนถึงเล่มล่าสุดเลยนะครับ ชั้นปี สอง เล่มที่ สี่ นะครับ ใครที่ยังอ่านไม่ถึงจุดนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าจะเป็นการสปอยที่สปอยหนักสปอยแบบดุเดือดสปอยแบบจริง ๆ จังๆเลยนะครับ ถ้าใครไม่ขัดข้องอะไรเนี่ยก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ใน light novel ห้อง B Class กับห้อง D Class ยังคงเป็นพันธมิตรกัน ทั้งสองห้องต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อิชิโนเซะได้ทำข้อตกลงกับไอโนโคจิและโฮริคิตะเป็นครั้งแรก อิชิโนเซะจะเป็นคนที่อาสาแบ่งปันข้อมูล แล้วหลังจากนั้นเธอให้เบอร์โทรศัพท์กับทั้งสองคน แต่มีเพียงพระเอกเท่านั้นเลือกที่จะยอมรับข้อตกลงและพูดคุยกับอิชิโนเซะอย่างเปิดเผย แต่โฮริคิตะพยายามที่จะไม่เจรจากับอิชิโนเซะ เนื่องจากโฮริคิตะยังคิดว่าอิชิโนเซะเป็นศัตรูที่มาจากห้องอื่น ซึ่งข้อเสนอนี้ทำให้อิชิโนเซะกับไอโนโคจิมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นเจอกันทีไร เธอมักจะชอบแกล้งพระเอกอยู่เสมอๆด้วยอาการของคนที่แอบชอบ และพระเอกก็บังเอิญไปเห็นอิชิโนเซะนอนหลับอยู่ในห้อง ใบหน้าที่ไม่มีพิษมีภัย อิชิโนเซะได้อธิบายว่าไอโนโคจิคุงเป็นคนที่มีจิตใจสงบและมีนิสัยอดทน เธอคิดว่าพระเอกมีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำสูงอีกด้วย เธอรู้สึกทึ่งถึงความนิ่งที่ไร้ความรู้สึกของเขา เขาไม่มีความกังวลแม้แต่น้อย ดูมีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าที่ตาคู่นี้เห็นซะอีกในตอนแรกอิชิโนเซะมองว่าพระเอกเป็นเพื่อนที่ดี ที่เขาสามารถช่วยซูโดไม่ให้สอบตกได้ เมื่อทั้งสองคนอยู่ด้วยกันตามลำพัง อิชิโนเซะมักจะเป็นคนหาเรื่องพูดคุยกับพระเอกอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าพระเอกจะคุยกับเธอไม่ค่อยเก่งก็ตาม เขาลือเสียหายหายเมื่อพระเอกได้ยินเขาลือแบบนั้นพระเอกก็เข้าไปคุยกับเธอ เขาตัดสินใจจะช่วยแก้ข่าวให้กับเธอ แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็เข้าไปหาอิชิโนเซะที่ห้องอยู่บ่อยครั้ง พระเอกมักจะให้กำลังใจเธออยู่เสมอ ให้เธอลุกขึ้นสู้และก้าวต่อไป ฉันคงเป็นหนี้บุญคุณอโนโคจิคุงอีกแล้วสินะสิ่งที่พระเอกทำลงไปนั้นเพื่อจะช่วยให้อิชิโนเซะยืนหยัดอย่างเข้มแข็งในฐานะหัวหน้าห้อง เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ อิชิโนเซะวางแผนที่จะซื้อของขวัญชิ้นพิเศษให้กับพระเอกเช่นกัน เวลาต่อมาในวันนั้น อิชิโนเซะมอบช็อกโกแลตเป็นของขวัญแสดงความขอบคุณให้กับเขาด้วยอาการประหม่า เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอมอบช็อกโกแลตให้กับใครสักคนในวันวาเลนไทน์ถึงแม้ว่าในตอนแรกอิชิโนเซะชอบพระเอกในฐานะเพื่อนเท่านั้น แต่เธอก็เริ่มพัฒนาความรู้สึกที่ดีต่อเขา อิชิโนเซะมักจะใช้เวลาอยู่กับพระเอกให้มากขึ้นและใกล้ชิดยิ่งกว่าเดิม แต่ในทางกลับกัน พระเอกมักจะคุยกับเธอในเรื่องที่ดูซับซ้อนและเข้าใจยาก เป็นแบบนี้ทุกครั้งที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน พระเอกมอบของขวัญให้กับเธอเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณสำหรับช็อกโกแลตในวันวาเลนไทน์ เธอรับของขวัญจากพระเอกด้วยอาการเขินและหน้าแดง และยิ่งไปกว่านั้น อิชิโนเซะมักจะใช้น้ำหอมกลิ่นยอดนิยม เพื่อดึงดูดความสนใจจากพระเอก และให้พระเอกหันมาสังเกตเห็นเธอ วันหนึ่งเธอสะดุดล้มต่อหน้าพระเอก โดยที่เธอไม่ทันได้เตรียมตัว พระเอกก็เข้าไปรับตัวเธอ อิชิโนเซะรู้สึกอึดอัด ประหม่าและเขินจนหน้าแดงด้วยความอาย ถึงแม้ว่าการร่วมมือของทั้งสองห้องจะสิ้นสุดลง อิชิโนเซะก็ไม่เคยเห็นพระเอกเป็นศัตรูสำหรับเธอเลย อิชิโนเซะรู้สึกว่าไอโนโคจิคุงคอยอยู่เคียงข้างเธอ และอยู่เคียงข้างเธอเสมอในตอนที่เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอมักจะคอยระบายเรื่องที่เธอทุกข์ใจให้ไอโนโคจิฟังอยู่เสมอ บางครั้งไม่ว่าเธอจะพยายามผลักไสพระเอกด้วยคำพูดของเธอไม่รู้กี่ครั้ง พระเอกก็ปฏิเสธที่จะทิ้งเธอไว้ตามลำพังในสภาพที่ทุกข์ใจและอ่อนแอ พระเอกจะคอยอยู่เคียงข้างอิชิโนเสะจนกว่าเธอจะกลับมายิ้มแย้มอีกครั้ง อิชิโนเสะปล่อยให้ตัวเองเปียกโชกในขณะที่ฝนตก พระเอกก็ได้บังเอิญไปเจออิชิโนเสะกำลังตากฝนอยู่ เพื่ออยากให้ตัวเองเข้าใจในความรู้สึกของเธอ พระเอกจึงตากฝนด้วย อิชิโนเสะไม่อยากเห็นพระเอกป่วยเพราะตากฝนเป็นเพื่อนเธอ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินกลับหอไปด้วยกัน ในสภาพที่เปียกฝนทั้งคู่ พอมาถึงหน้าหอ อิชิโนเสะไม่อยากจะกลับไปที่ห้องของตัวเอง พระเอกก็เลยชวนเธอไปที่ห้องของเขา หลังจากนั้นพระเอกก็ชงโกโก้ให้อิชิโนเสะกิน พระเอกก็พูดกับเธอไปว่า เธออึดอัดเรื่องอะไรก็ระบายกับฉันได้นะอิชิโนเสะ ถึงเธอจะเป็นคนที่ดูแข็งแกร่ง แต่ผู้นำก็แสดงความอ่อนแอออกมาได้เหมือนกัน ฉันพร้อมรับฟังเธออยู่นะ หลังจากนั้นพระเอกก็ยื่นมือขวาไปสัมผัสลงบนเส้นผมที่เปียกของเธอ โอบแก้มเธออย่างนุ่มนวลบนฝ่ามือ ผมขยับหัวแม่มือไปตามริมฝีปากของเธอ เมื่อทำแบบนั้นแล้ว ร่างกายของเธอก็สั่นน้อยลง แล้วในไม่ช้า ริมฝีปากที่สั่นระยิบก็สงบลงด้วยเช่นกัน อิชิโนเสะรู้สึกว่าหน้าอกของเธอเริ่มร้อนขึ้นและหัวใจของเธอเต้นเร็วกว่าเดิม จากนั้นพระเอกก็บอกอิชิโนเสะไปว่าปีหน้าของวันนี้เรามาเจอกันอีกนะ อิชิโนเสะมองว่าพระเอกเป็นคนพิเศษสำหรับเธอ รู้แผนการของสึกิชิโร่ที่จะไล่พระเอกออกจากโรงเรียน เธอรู้สึกกระสับกระส่ายและรู้สึกไม่สบายใจที่จะสูญเสียพระเอกไป และยิ่งไปกว่านั้น นี่คือจุดที่เธอยอมรับว่าเธอไม่สามารถเสแสร้งทำเป็นไม่สนใจความรู้สึกของตัวเองต่อหน้าพระเอก หรือวิ่งหนีอีกต่อไป ไม่ยอมปิดบังความรู้สึกของตัวเองอีกต่อไป เมื่อพบกันในวันสอบครั้งสุดท้าย เธอก็สารภาพรักต่อหน้าพระเอก ฉันชอบเธอนะไอโนโคจิคุง จากนั้นเธอก็ลุกลี้ลุกลนจากคำพูดที่เธอได้พูดออกไป พระเอกก็ตอบอิชิโนเสะไปว่าขอบคุณนะอิชิโนเสะที่คิดแบบนั้นกับฉัน แต่อยู่ในช่วงของการสอบพระเอกไม่สามารถบอกความรู้สึกที่มีต่ออิชิโนเสะได้ แต่อย่างไรก็ตาม ตอนที่อิชิโนเสะสารภาพรักต่อหน้าพระเอก พระเอกก็ไม่ได้ปฏิเสธคำสารภาพรักของเธอแม้แต่อย่างใด สำหรับใครที่อยากให้ผมทำความสัมพันธ์ของอาโนโคจิกับตัวละครอื่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วมาดูกันว่าในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ของอายาโนโคจิกับใครนะครับผมหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าสัปดาห์หน้าว่าจะอัปเดตเรื่องงานเรื่องอะไรนะครับ The End.